สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนแลนา เฮานะคะ วันนี้จะพามาดูมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4ที่สวนเรานะคะ ที่สวนเราปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนะคะ เป็นอินทรีย์แท้ๆ 100% เลย วันนี้เราจะพามาดู อันนี้เป็นน้ำดอกไม้เบอร์ 4นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะแก่แล้ว ถุงนี้เราไม่ได้ห่อไว้นะคะ เพราะว่าถุงห่อหมด แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูถุงที่เราห่อไว้ ถุงที่เราใช้ห่อจะเป็นถุงคาร์บอนนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูเลยนะคะว่ามะม่วงสวนเราเป็นยังไง นี่นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูสดๆเลย ลูกที่ห่อเนี่ยค่ะ โอ้ สวยมากเนี่ยค่ะ ลูกใหญ่แล้วก็สีสวยมาก ดูสังเกตดูใต้ตรงตูดนะคะ ตรงต้นก้นมันนะคะ ก้นเขาก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ อีกสักพักไม่น่าจะเกิน 2 อาทิตย์ก็น่าจะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้ามีวางจำหน่ายยังไง เดี๋ยวเราจะแจ้งทางเพจแล้วก็ทางหน้าเฟซของเรานะคะ เพจของเราเข้ามาดูได้นะคะ ชื่อเพจแลนา เฮา อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ